มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน FC ภายในและต่างประเทศที่น่าฮักหมดคน แกงเนื้อใส่ผักกาดขาว
ย่างออกก่อน
แต่แซ่บบ่ มามามา <laughs> กินข้าวกินข้าว
อะไรเลยพี่น้อง
อากาศเย็น
เขาโลก็แม่จ้ะ
มาเด้อมาเด้อ
หนาว ใส่เบิดเกิดไปเลย
อากาศเย็น ฮ้อน
มันหนาว มันใช่บ้านเลย หนาวหนาวเลยไปไหน
ขับมาหลดหนาวหนาวดีอยู่นี่ก็หนาวอยู่นะฮะสมว่านนะมื้อนี้ค่ะนะ
ใครจะลมบ่แห้งไปแล้วมัน
หนาวเออดี มามา กินน้ำกัน
เอาแจ่วเลย ตักแจ่ว ถิ่นไปยักแจ่ว ล่างเลยล่างเลย ต่อมากเลยเนี่ย แจ่วนั่งนี่นะ
แจ่วไม่ต้องกระแจวประแดกค่ะนะแจ่วนั่นนะ แจ่วบางเล่นนั่นนะ
จะทายกล้องหน้าแน่มึงตัวเองนะเนาะ มึงตัวเอง
เจ้าก็ยับซอยเอาแล้วมันเห็นมันมีถั่ว
เห็นง่าย
มันจังเห็น
เออ
โชว์เด้อชาวโกโก้เด้อกินหน่อยเด้อ
มอนเบิ่งหน่อยหนึ่งวะ
มันหน่อยหนึ่งแล้วหมอนตัวเหลืองหน่อยหน่อยเนี่ยมันหยำหมดเลย
ก็ไปปะ ข้าไปกับชิดที่
ไอ้น้อยบอกกินบอกเขา ขามาเลยเย็นเย็น
เจ้าไปทุกค่ำเหมือนมา มาเว้นเหมือน ทุกค่ำมาก็มา
ข่อยฮะ คำมันต้องมันคำนั่นเฉยๆ หนาเนี่ยเขา ก็นั่งดื่มเฉยๆเฮ็ดเพื่อ ถือองุ่นไปสู่ตาแม่กิน แต่กินก็ตาแม่กับน้ำลุง ไปเอาปืนใต้สนาวเนาะ
นะ
ลงมือไปเล่นป่าเนาะ
เริ่ม ว่าเนี่ยกับป่าคือกูไม่ชิลมเสร็จโอ้โหดังแฮงนะ
เสียงต้นไม้แต่คืออู่ฝุ่นอู่พี่เนาะ
ดังอู
เข้าไปในป่านะ <laughs> เป็นตาย้านนะลมหนาวแบบนี้นะ ดันต้นไม้หักครับ
งาไม้งาตอง
งาไม้หัก
เอาบ่เห็นเนี่ย มันหนาเนี่ยพี่น้องป่ามันหนา
ป่าตึบจะบอก
โอ้ไม้ใหญ่ไม่ได้เด้ เอาแน่บ่เห็นได้งาไม้มันสิหักงาไม้ดอก เอาอยู่แต่พื้นมันเท่านั้นนะ แนมขึ้นไปมันก็เป็น มันจะช่องว่างแดดอะไรยังเห็นอยู่ ขยามมัน บ่มีแดดเนี่ยโอ้ยมืดเลยกลางเว้น <laughs> เขาไปนะ
คุณต้องบ่เห็นไก่ป่าบ่ไปตัดของเด็ดตัดพื้นนะ บ่เห็นไก่ป่าบินบ่
บ่ อันนี้เนื้อมันขัน
ยินเสียงมันขัน เห็ดแห้วเป็นได้เนาะเห็ดแห้วเอาเนาะ
ไม่ได้หรอก ไอ้เนี่ยเป็นอย่าง ใส่แบบนั้น เขาใส่พางไปซื้อ
แล้วเขาเฮ็ดในใด
เขาใส่มันลายล่างแล้วเขาไปย่ามแต่ละมื้อซื้อ ก็ต้องเฮ็ดลายอีหลีนะ จึงได้
เอาเข่าเอาไว้ใส่นะ
มันสิรู้จักว่าหม่องมันไปทั่วเบิดบ่ นี่มันสิฮู้ว่ามันไปเส้นเนี้ย
เห็นห้อยมันนะ
เขาใส่แล้วเขาเพียด เขาอันนี้เป็นเพียดไปแบบเป็นหนานะ
ดวงห้อยมันเคลียร์กินน่ะ
ต้องเฮ็ดหลายหลายหลัง มันจึงสิถือ พอหาสัตว์ป่าเป็นอาชีพแล้วยังไง
โอ้มืออาชีพแล้วเคยหาเคยเข้าป่าเข้าดงรู้จัก แต่บ่เคยหาก็บ่ได้คือเขาเด้อ เขาเคยหากิน
แม่นสิไปด้ามละใส่แห้วด้ามละอันสองอันน่ะมันบ่ถือดอก
ใส่
บ่ได้เสียเวลาไปยามไม่เสียนะมันถือ เอาไปหลาย
แหวแลน แหวไก่ป่า
ๆ งัว บ่ได้งานมันกินสับ หิวแล้ว เบิดมือเลย
ทับหอยเด้อมากิน เอาหอยมากิน
น้อยยังจะรู้ตัวใหญ่เบิดอ่ะ
จะทำน้อยอีกตัวนี้แล้วมากิน แกะนักสลี
เออไม่ใช่มาเคยดีป่ะ
กินลง
ที่หนึ่ง คือยังหมัก
แกนมักสลีค่ะ
เอ้ามันจะกินแกนมัน
ขึ้นลงกิน
ว่าไปได้กะ แกนมันจะกินบอก
มันแห้งกินหมดละ
โอ้ยลืมมันไม่มาลืมมากินนี่
ข้างใส่พูดหรือเปล่า ใส่พูดหรือเปล่าหนูค่ะ
ก็สิพูดแหละ เอาไม้ตายไม้ดอกแล้วมาเนี่ยเอาทาน
ไม่ดอกงามันก็มาดังไฟพิง มาไว้มกมันกิน
น้ำมันนั่งไปเปลี่ยนเนาะคืนมาหลายๆ
ตลาดหาซื้อมันมามกอ่ะ
ขัดแต่น้ำหนาวหนาวหนาววิ่งไปมุกมัน
มกมันต้น
นี่บ่มันตุดน้ำเนี่ย น้ำก็ขุดมันบ่น้ำแม่น
แต่ยามนี่แล้วยามมันต้น
คือเขาขุดเบิด
เขาขุด ไปบ้านนอกเขาขุดมาขาย จะเป็นหมัดมาละ10,000 สามหัว จะเห่าไปใครเห็นคนกายทางก็เห่า
ยังกายกับเฮาเหรอ พวกกันเองกับเฮา
แห้งไงลูกกูเลย
ไปนำ ไปกัดจอหน้าบ้านครับผม มาเฮือนถามที่ตู้บ่
เขาอยู่ในประตูเพิ่นก็ไปแล่นใส่เขา ไปกัดเอาปากเขาไปเขากัดเพิ่นทันที
ปล่อยมาปบได้ ปบเอาได้ตัวน้อยๆก่อนปบ
ก่อนปากเข้าไปเขากัดเพิ่นแล้ว
สามตัวบางใหญ่
สามตัวมาเฮือนเขา
เปิดไปสองโตได้ช่วยถึงใจช่วยถึงกา
บักโกโก้น่ะปบแล้วบักดำน่ะบ่ปบ
ตกแล้วมันหักกันใหญ่
ให้มันเขาปล่อยเพิ่นบ่แพ้เขาดอก
มาแก่แล้วนะ
เจ็บอยู่แล้วเพิ่นคือเขาปล่อยออกมาใส่ ให้เก่งสมานางตุ
จริงตลอดมาแล้วอยู่คนละเทื่อ แล้วก็จะ
พวกนี้เลี้ยงมาเนี่ยมีแต่หมาให้ หมากัดคน
แล้วก็จะบ่ปบ
บริษัทเดี๋ยวก็ไม่เห่า เจ้ากันไม่เหลือ
พอกลายไปมันก็เห่า
เขาอย่ามันกัดนี่แล้วก็ยิงกังเหม็นเลย เขาอย่ามันครบเนาะ
กัดคนเนี่ย
มีแต่เจ้าแล้วปล่อยนะเลย มันกัดปุ๊บนะเว้ย อย่างนั้นแหละ พอดีแหลกผมเลย
อันนี้เนี่ยมันลืมคนแล้ว
ไปกัดคน
มันกัดมันลืมเอิ้นชื่อมันนะกะดีใจแล้ว แล้วกัดเขาก็เห็นนะหูล่ะ คิดบอก
ครับ มาเนาะ
อ่ะ คลิปนี้ก็ลาเด้อ โอเค บาย
ลาเลย